เฮ็ดหยังนี่
ถอดสกรี
ถอดสกรี ถอดให้เป็นหยัง
ถอดให้มันปั่นเนาะ ปั่นลงเลิก
โอ้ ของใหม่ๆ เขาใส่มานี่บ่เอาเลย
บ่เอา
ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวเป๊กปั่นนาครับ หว่านข้าว อันนี้นาเจ้าของบ่นี่นะ
ครับ
บ่ได้รับจ้าง
บ่ได้รับจ้าง
ออกมาเฮ็ดนาเจ้าของโดยเฉพาะบ่ รถคันนี้
แม่นครับ
รถใหม่ๆ เลยครับพี่น้องครับ ได้จักชั่วโมงแล้วนี่รถนี่
50 กว่าชั่วโมง
50 ชั่วโมงแล้ว โอ้ รถใหม่ รถใหม่เลยครับพี่น้องครับ 57 ชั่วโมง เปลี่ยนแล้วบ่น้ำมันชุดใหญ่นี่
ยัง
คือบ่เปลี่ยน
ชุดน้อย ชุดน้อย
ชุดน้อยบ่ น้ำมันไฮดรอลิกนั่นไหม ได้เปลี่ยนอยู่บ่ชุดนี้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ครับ ฝีมือปั่นนา เอาคือปั่นบ่เรียบแท้นี่นะ
เสี่ยบอยด้วยนะครับ เสี่ยบอยด้วยนะครับ
มันสิออกให้อยู่บ่ละข้าวนี่
ออก เสี่ยบอยเป็นคนปั่นก่อน
เอาเฮ็ดของเจ้าของแนวใดก็ได้เนาะ
ครับ มีฟ้าว มีฟ้าว
ฝีมือการปั่นนาครับพี่น้องครับ ฝีมืออีหลีครับ เอาหม่องหลุมๆ นี่ก็เป็นหลุมแน่เลยบ่นี่
โอ้ย สิปั่นอีกอยู่
โอ้ ปั่นจักรอบนี่
สองรอบ บางเทื่อก็รอบเดียว
ไถกับปั่นนี่ เอาคิดราคาจักบาท
จักครับ ปีนี้เพิ่นยังบ่ได้ตั้งราคา
ยังบ่ตั้งราคา ต้องถ้าสมาคมรถไถซะก่อนบ่
ครับ
ครับ พามาเบิ่งบ่าวเป๊กปั่นนาครับ จักไร่มันนี่นะ
ประมาณ 9 ไร่
9 ไร่ แล้วอยู่บ่
แล้ว แล้วเที่ยงครับ
แล้วเที่ยง คันแม่นเฮ็ดแนวนี้ก็สิพอแล้วอยู่นี่ บ่เอาความงามเนาะ เอาแบบใดล่ะ เอาปริมาณเนาะ บ่ได้เอาผลงานปานใด ครับพี่น้องครับ ฝีมือบ่าวเป๊กปั่นนาครับ
เอ้ย บ่าวบอยนั่นน่ะ
บ่าวบอยบ่
บ่าวเป๊กยังบ่ได้ปั่น
เอาถอดออกละ เพิ่นว่ามันสิปั่นเรียบครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบ่าวเป๊กปั่น มันสิแม่นคือเพิ่นว่าอยู่บ่ อันนี้มันสิบ่ อันนี้บ่ บัดเวลามันสิบ่เสียหายบ่ตัวนี้ มันบ่มีแนวกัน
เอ้ย ยังสิใส่
สิไปใส่ตอนไหน เขาก็ใส่ตอนปั่นนี่แม่นบ่
ตอนนี้ยังบ่ได้ใส่ นาเจ้าของเขาอยากได้งามๆ เพิ่นบ่อยากได้ฮอยหั้นนะ
บ่อยากได้ฮอย ฮอยนี่ ฮอยนี่บ่
ฮอยนี่แหละ
เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ รถใหม่ๆ เลยครับพี่น้องครับ เพิ่ง 50 ชั่วโมงครับ รถบ่าวเป๊กออกมาใหม่ครับ โอ้ย ไงง่องครับ ขี้ฝุ่นพี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องครับ ปั่นนาแห้งนะครับ ครับ บ่าวเป๊กเพิ่นสิวนไปทางพุ้นนะครับ ถอยกลับมา ปั่นกลาง เพิ่นสิปั่นกลางออกนะครับ สูตรไผสูตรมันครับพี่น้องครับ บ่มีอีหยังถืกอีหยังผิดนะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับคนจ้างพอใจครับ ถ้าแม่นคนจ้างพอใจนี่ก็เฮ็ดจั่งใดก็ถูกต้องหมดครับ คันเฮ็ดแล้วคนจ้างบ่พอใจนี่ อันนั้นแหละคือผิดครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดของเจ้าของ เฮ็ดแนวใดก็บ่น่าผิดครับพี่น้องครับ ถืกหมด บ่าวเป๊กปั่นนานะครับ คันอยากฮู้ว่าผู้ใดเก่งนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดขับเก่งขับบ่เก่งนี่บ่ยากครับพี่น้อง คันแม่นผู้ใดมีคนจ้างหลายล่ะครับ แสดงว่าผู้นั้นเป็นคนเก่งครับ คันแม่นผู้ใดบ่มีผู้ใดจ้าง แสดงว่าบ่เก่งครับ สำหรับผมคิดเอาง่ายๆ แบบนี้ครับ ครับ อันนั้นชายบอยครับ แบกข้าว แบกข้าวกำลังสิเอาไปพ่นอยู่ทางพุ้นครับ ทั้งหว่านทั้งพ่นครับ พี่น้องครับ ซอยกัน ครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างสิแห้งแล้งครับพี่น้องครับ ฝนก็บ่ตกมาจักเทื่อนะครับ แต่ว่ามันฮอดยามเฮ็ดแล้วพี่น้อง หว่านถ่าฝนครับ เบ้ยครับพี่น้องครับ บ่าวเป๊กปั่นนาครับ ครับ ไงง่องครับพี่น้องครับ เน้นปริมาณครับ บ่ได้เน้นคุณภาพนะครับ อยู่นี่ก็ยังไถ 300 นะครับ ปั่น 300 นะครับ ทางบ้านพี่น้อง เอาไร่ละจักบาทนะครับ คอมเมนต์บอกมาแหน่ครับพี่น้องครับ ครับ รถใหม่ๆ ครับ 50 ชั่วโมง ครับ เบิ่งบ่าวเป๊กปั่นนากันต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แรงตามตังพังตามตีนครับ เอา เหยียบเข้าไป โอ้ ไงง่องครับพี่น้องครับ ผมก็สิเป็นโรคปอดไปนำแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย คลิปนี้ขอลาแค่นี้ครับพี่น้องครับ ผมขออนุญาตหลบฝุ่นซะก่อนครับ